สวัสดีค่ะวันนี้มาทำเนื้ออบสูตรสวีเดนนะคะ สูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะ เราใช้เนื้อตัวนี้นะคะ เนื้อตัวนี้ที่สวีเดนนิยมนำมาอบตุ๋นต้มนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ โลละ100นิดๆนะคะ ส่วนซอสนะคะมี crème fraîche นะคะ crème fraîche คือครีมที่มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ เราพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ เคยอธิบายเรื่องครีมต่างๆ ในคลิปเก่านะคะ แต่คลิปนั้นก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แต่พยายามจะอธิบายให้ทุกคลิปแล้วกันนะคะ ว่าครีมตัวไหนใช้อะไรนะคะ อันนี้คือ matgrädde นะคะ เป็นครีมนะคะเหลวๆนะคะ นิยมใส่ซุปนะคะ หรือว่าทำเป็นซอสต่างๆนะคะ เราเคยทำให้ดูแล้วนะคะ crème fraîche จะมีลักษณะข้นอย่างนี้ค่ะ นิยมใส่สำหรับซุปที่เกี่ยวกับเนื้อสัตว์นะคะ ถ้าใส่ครีมแบบเหลวนะคะ จะเลี่ยนนะคะ ถ้าใส่ตัวนี้เขาจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะทำให้ไม่เลี่ยนนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งคือพริกนะคะพริกปั่นของสวีเดนนะคะ ตัวนี้ไม่เผ็ดมากนะคะ ถ้าบ้านเราไม่มีก็ใช้พริกขี้หนูปั่นนะคะ และซอสตัวนี้นะคะรสชาติเหมือนซีอิ๊วดำหวานบ้านเรานะคะ เราเคยทำคลิปซอสดำให้เพื่อนๆดูนะคะ มีหลายแบบนะคะ แบบไหนนิยมใช้ในร้านอาหารนะคะ แบบไหนอร่อยนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ เวลาทำงานนะคะ จะได้ทำได้นะคะ ถ้าไม่มีตัวนี้ใช้ตัวไหนแทนได้นะคะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อนๆนะคะ ที่ทำงานนะคะ หรือเรียนนะคะ ค่ะมาเริ่มทำเลยนะคะ ใส่ crème fraîche ลงไปนะคะ แล้วใส่พริกไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ซอสตัวดำนี่นะคะ ใส่ครีมลงไปค่ะ กะเอาให้ประมาณท่วมเนื้อเรานะคะ กะประมาณเนื้อนะคะ เสร็จแล้วเอาเนื้อไปจี่กับกระทะนะคะ การทำอาหารนะคะที่สวีเดนนะคะ เราไม่เอาเนื้อสดๆลงไปอบต้มตุ๋นเลยนะคะ เราต้องเอาไปจี่กับกระทะแล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไปนะคะ เพื่อให้หอมนะคะ ถ้าเราเอาเครื่องเทศไปใส่น้ำซอสโดยตรงนะคะ มันจะไม่หอมเหมือนกับเอาไปผัดนะคะ ส่วนผงปิ้งย่างของสวีเดนนะคะ ตัวนี้นะคะที่เราเคยแนะนำไปคลิปก่อนๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นที่นิยมมากนะคะ รสชาติเขาจะพอดีอร่อยมากนะคะ คนสวีเดนชอบมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเอามาหั่นหรือว่าจะใส่ทั้งชิ้นเลยก็ได้นะคะ ก่อนเข้าเตาอบนะคะ แล้วเราก็โรยผงปิ้งย่างของสวีเดนไปอีกนิดนึงนะคะ ผงปิ้งย่างตัวนี้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาครีมนะคะที่เราผสมไว้นะคะ crème fraîche แล้วก็พริก แล้วก็ซอสดำนะคะ เทราดลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเข้าเตาอบนะคะ 170 องศานะคะ เนื้อจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ จะได้นุ่มนะคะ กินกับมันฝรั่งต้มนะคะ เราแนะนำเครื่องมือตัวนี้นะคะ ตัวบีบมันฝรั่งต้มนะคะ ให้ออกมาเป็นเส้นๆนะคะ พอบีบออกมาแบบนี้แล้วน่ากินมากนะคะ เป็นที่นิยมมากนะคะที่สวีเดนนะคะ เสร็จแล้วก็ตัวน้ำซอสจะดูไม่น่ากินนะแต่อร่อยมากนะคะทำทีไรหมดทุกทีนะคะ ลองทำให้พ่อบ้านหรือลูกๆกินนะคะ เรารับรองว่าติดใจกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ